สวัสดีครับตอนนี้คุณรายการ PunPla.G กับผมครับ PunPla.G ครับผมและคลิปในวันนี้เราจะมารีวิว devil gundam และผมต้องบอกเลยครับว่าโอ้ยเข่าเข่าเบี้ยวแป๊บนึงนะ และผมต้องบอกเลยครับว่าเจ้าตัวนี้สำหรับผมแล้วมันคือที่สุดของวายร้ายในกันดั้มตัวหนึ่งเลยนะครับมันมีทั้งดีทั้งร้ายผสมปนเปกันหลายความรู้สึกมากๆครับและที่สำคัญนะเจ้า devil Gundam ตัวนี้นะครับไม่ได้มีรีออกมาใหม่หรือว่ามีแบบกล่องใหม่ออกมานะครับมันยังมีแค่แบบนี้แบบเดียวนะครับเป็นงานที่ค่อนข้างจะเก่ามากเลยนะครับผมแล้วราคาก็ค่อนข้างจะแรงมากเลยนะที่ผมเจอใน Shopee นะแต่ผมโชคดีมากเลยผมได้ตัวนี้มาแค่ร้อยเดียวเองนะสภาพสมบูรณ์มากเลยครับผมเดี๋ยววันนี้ครับผมจะมารีวิวจุกๆให้เพื่อนได้ชมกันแล้วครับว่าเจ้า devil Gundam หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตัวนี้นะครับมันจะสุดสักแค่ไหนและมันจะโหดดุดันเหมือนในอนิเมะสักแค่ไหนงั้นถ้าอย่ารอช้าเราก็ไปชมกันได้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวจะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผมกับเจ้า devil Gundam ตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวผมขอเริ่มจากจุดขยับก่อนเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆสำหรับสายกันดั้มนะครับผมไม่ต้องสงสัยนะทำไมนิ้วแดงเพิ่งทำสีมานะฮะ ผมขอเริ่มจากหัวก่อนเลยกันต้องบอกเลยว่าหัวนะครับไม่สามารถที่จะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับผมเพราะว่าตัวหัวของมันนะฮะค่อนข้างจะเห็นไหมติดขอบทั้งสองด้านเลยนะครับผมนี่เป็นไงติดขอบสองด้านเลยก็ได้แค่หันซ้ายหันขวาฮะวิสัยทัศน์การมองต่ำมากเลยนะครับเจ้า devil Gundam ตัวนี้นะฮะอ่ะส่วนเรื่องของแขนครับแขนที่สามารถที่จะขยับหมุนได้นะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับแต่ว่าก็ด้วยความที่มันเป็นสเกลของงานเก่าด้วยนะครับแขนเลยไม่สามารถที่จะขยับอะไรเยอะได้แบบเหมือนสมัยนี้นะค่อนข้างจะขยับได้น้อยนะครับอ่ะดูปุ๊บนี่ได้แค่นี้เองครับขยับข้อแขนนะฮะก็สามารถขยับได้อย่างนี้นะครับ นะครับแล้วก็กางได้นะครับอืมกางไม่ค่อยได้กางได้นิดหน่อยนะครับติดๆนะครับผมมือนะครับมือจะเป็นแบบเรียบๆนะฮะนี่ค่อนข้างจะเรียบมากเลยนะก็จะเจ้า devil Gundam เนี่ยมันก็จะไม่ได้มีอาวุธอะไรใช่ไหมครับค่อนข้างจะอืมธรรมดามากนะฮะเป็นมือยางปกติเลยนะครับ ส่วนลำตัวตรงยาวๆตรงนี้นะครับผมผมบอกเลยนะฮะเขามีสองชิ้นให้ครับผมฮะก็คือชิ้นยาวชิ้นนี้นะครับแล้วก็เป็นชิ้นสั้นนะครับผมนี่เป็นชิ้นนี้กับชิ้นเป็นสองชิ้นนี้นะครับผมลองเอาสองชิ้นมาต่อกันแล้วมันต่อไม่ได้ครับรู้สึกเสียดายเหมือนกันนะฮะถ้าสมมุติมันต่อได้มันจะค่อนข้างจะเท่มากเลยนะตัวมันจะยาวๆหน่อยนะครับผมอ่ะส่วนการขยับของลำตัวนะครับก็สามารถที่จะหมุนได้นิดๆหน่อยๆนะครับสามารถที่จะหมุนได้เยอะนะครับผมนี่แล้วก็สามารถโยกตัวได้นะฮะนิดหนึ่งนี่แบบหลบกระสุนนะฮะตุ๊ดตุ๊ดโตโจโจโจหลบกระสุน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 นี่เป็นไงล่ะโอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดนนะฮะส่วนต่อมานะครับก็คือส่วนนี้เลยนะครับนี่ไอ้ตรงหนวดมันเนี่ยแหละหนวดมันก็สามารถที่จะขยับได้นะแต่ไม่รู้ว่าขยับไปทำไมนะขยับแล้วก็จะหลุดนะครับผมว่ามันควรติดตายหรือว่าไม่ควรขยับเลย ดีกว่านะเพราะว่ามันดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับผมอ่ะแล้วก็ส่วนหน้าครับใบหน้าของเจ้า Devil Gundam ตรงนี้นะฮะสามารถที่จะขยับได้เหมือนกันนะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เล็กน้อยเล็กน้อยนะครับแต่ว่าขยับได้นะครับผม อ่ะส่วนตรงนี้ตรงขานะครับขาเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแจ่มมากเลยนะครับสำหรับใครที่ดูอนิเมะนะผมรู้สึกผมรู้สึกผมชอบขามันมากเลยนะอ่ะขาที่มาขยับได้อย่างนี้เลยตอนนี้มันพับอยู่อย่างนี้ใช่ไหมมันสามารถที่จะกางได้ปื๊ดนี่ ขาจะมาเตะหน้าได้ครับปึ๊บปึ๊บนี่เตะได้อย่างนี้เลยนะฮะแต่ว่าพับข้อขาอะไรไม่ได้นะเพราะมันไม่มีข้อต่อให้พับนะครับแล้วก็เท้านะครับเท้าก็สามารถที่จะนี่ปึ๊บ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 อ่ะขยับได้อย่างนี้นะครับผมถือว่าเท้าขาอะไรผมชอบนะถึงมันจะดูตันๆนะแต่ว่ามันเป็นดีไซน์ที่เท่มากเลยนะฮะถ้าใครชอบ Devil Gundam นะแล้วก็ด้านหลังนะฮะก็สามารถที่จะพับอย่างนี้ได้นะครับผมนี่สามารถที่จะเลื่อนพับอย่างนี้ได้เลยให้มันลงมานะครับพอพับแล้วนะครับมันก็จะกลายเป็นเด พอพับแล้วนะฮะมันก็จะกลายเป็น Devil Gundam ตอนยืนนะครับผม นี่ก็คือจุดขยับคร่าวๆของ Devil Gundam ทั้งหมดที่ผมได้จับนะฮะ ทีนี้ผมอยากให้เพื่อนๆดูหน่อยนะฮะว่าระหว่างกูรีวิวเนี่ยแม่ง ไอ้เหลืองๆเนี่ยไอ้จุดเหลืองๆเนี่ย มันหลุดอยู่นั่นแหละ หลุดแม่งทั้งตัวเลยดูดิ แม่งนี่มันเป็นผลไม้สุกหรือเปล่าวะมันหลุดไม่หยุดเลยมันหลุดออกมาหมดเลยจะทำยังไงนะฮะเพราะว่าก่อนมารีวิวมันก็หลุดอยู่นั่นแหละรำคาญมากเลยก็เลยโอเคเดี๋ยว ปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยไม่รู้จะทำยังไงได้นะฮะผมอ่ะเดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาสู่ detail กันบ้างดีกว่านะครับผมขอเริ่มจาก detail ใบหน้าของเจ้า Devil Gundam กันก่อนเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าเจ้าใบหน้าของ Devil Gundam ตัวนี้นะฮะมันเป็นงานเก่าที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคแต่ความรู้สึกผมนะมันรู้สึกขาดกลิ่นอายของความโหดใน Devil Gundam ไปพอสมควรเลยนะครับตามในอนิเมะเนี่ยฮะของ G Gundam เนี่ยเจ้า Devil Gundam เนี่ยมันต้องดูเถื่อนแล้วดูโหดมากกว่านี้อีกสักหน่อยนะแต่ว่าอันนี้ดูค่อนข้างจะมุ้งมิ้งแล้ว มันดูเรียบๆไปนะถึงแม้ว่าเขาจะให้รายละเอียด detail มานิดๆหน่อยๆบนใบหน้านะครับแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังขาดความโหดอยู่นะครับและมันก็ ให้กูมาทำสีเองต่อด้วยสติกเกอร์อะไรก็ไม่ค่อยให้มานะฮะหรือว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันได้สติกเกอร์หรือเปล่านะครับเพราะผมก็ซื้อมือสองมาอีกทีนะฮะโอเคโอ้ยเอียงแต่โดยรวมแล้วครับใบหน้าก็ถือว่าอืมพอใช้ได้นะครับสำหรับสายตกแต่งนะผมแนะนำว่าลองไปตกแต่งดูนะครับน่าจะพอ work อยู่นะครับผมว่ามันเป็นงานเก่านะแต่ว่ามันดึงจุดเด่นที่ทำให้ตัวเนี้ยมันเจ๋งขึ้นมาได้นั่นก็คือส่วนตัวนะก็คือเรื่องของลำตัวตรงนี้เองนะครับผมเพราะว่า Devil Gundam เป็นอะไรที่เจ๋งตรงเรื่องของลำตัวมากๆเพราะว่าในอนิเมะมันสามารถที่จะยืดหดลำตัวได้ใช่ไหมหรือว่าลำตัวผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วมันนานแล้วส่วนเรื่องของรายละเอียดของแขนนะครับแล้วก็ส่วนของด้านบนนะฮะผมขอเหมารวมตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ไอจุดเหลืองๆนะฮะก็ทำออกมาค่อนข้างจะโอเคนะครับไม่ได้หวือหวาหรือว่าน่าเกลียดอะไรนะครับผมก็ดูโอเคเลยนะครับส่วนเกาะไหล่นะครับผมก็รู้สึกว่าโอ้โหมันขาหลุดอีกแล้ว ส่วนเกาะไหล่นะครับผมรู้สึกว่าเออมันก็ยังมี detail ที่ทำให้เราแบบได้สนุกกับมันแล้วก็ได้ชื่นชมกับมันนิดๆหน่อยๆนะเห็นไหมเห็นไหมอย่างร่องตรงนี้มันก็จะเป็นเส้นเป็นแบบเหมือนรอยประกอบรอยปะเข้าไปอย่างเงี้ยนะแล้วตรงนี้ก็เหมือนแบบมีช่องระบายอากาศอะไรพวกเนี้ยนะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคนะฮะส่วนแขนนะครับเราก็จะเห็นพวกร่องรอยของแขนนะครับที่เหมือนเป็นแบบมีการประกอบมีการเชื่อมกันของแขนนะครับมีร่องรอยนะฮะนี่เห็นไหมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเป็นงานปัจจุบันนะถ้าเขารีออกมานะเฮ้ยมันน่าจะมีลูกเล่นหรือว่ามีส่วนประกอบอะไรที่มันเจ๋งมากกว่านี้นะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นงานเก่าด้วยแหละมันก็เป็นแบบประกอบกันง่ายๆเงี้ยแบบสองชิ้นประกบกันจบอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นปัจจุบันแล้วมันรีนะตัวนี้ราคาน่าจะค่อนข้างแพงมากเลยนะครับผมส่วนต่อมาฮะที่ผมไม่พูดไม่ได้เลยนะครับผมมันเด่นๆของเจ้าตัวนี้เลยก็คือใบหน้าของเจ้าตัว Devil Gundam เนี่ยแหละครับใบหน้าของมันนะฮะผมรู้สึกว่าโอ้ก็ทำออกมาได้โอเคเลยนะแต่ผมชอบใบหน้าหนึ่งที่มันเป็นปากแล้วก็เป็นเขี้ยวแบบอ้าปากเหมือนเวนอมอ่ะอันนั้นอ่ะเออเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะฮะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้า บันไดมันทำตัวนี้ออกมาแล้วทำมันหน้ามันนี้ออกมานะโอ้ยมันต้องเจ๋งมากๆแน่เลยแล้วมันต้องสวยมากแน่เลยนะในอันนี้ผมรู้สึกว่าถ้าทำออกมาก็ดีนะครับผมผมก็ยังคิดอยู่เลยว่าผมจะแบบ custom ดีไหมนะฮะแบบ Devil Gundam ไซส์หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะโอ้โหกูต้องใช้เงินกี่ล้านล้านล้านบาทเนี่ย แม่งคงมหาศาลนะฮะผมโอเคดูใบหน้าต่อนะครับนี่ใบหน้าก็ถือว่าโอเคเลยนะตาอะไรปากจมูกเออถือว่าสวยสวยสวยถือว่าได้อยู่นะครับผมไม่ได้น่าเกลียดนะอ่ะส่วนด้านหลังครับด้านหลังต้องมีไอ้เหลืองๆติดด้วยนะเนี่ยมันต้องติดอย่างนี้นะแต่ว่า มันหลุดง่ายมากเลย มันแบบมันไม่เห็นไหมไอ้เหี้ยมันไม่แน่นอ่ะโอเคนะถือว่ารู้กันนะครับว่ามันมีเหลืองๆขอออกแล้วกันนะ ทีนี้ฮะแล้วส่วนที่ผมชอบที่สุดเลยนะก็คงเป็นขาของมันเนี่ยแหละครับขาของมันเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยตอนที่เราได้ดูอนิเมะแล้วมันเป็นฉากที่มันยืนขึ้นอ่ะเรารู้สึกแบบโอ้โห โคตรเท่เลยครับผม นี่ดูจะให้ดูรายละเอียด detail ของขานะฮะ โอเค กูให้ดูขาอย่างนี้เลยแกะออกมาเลยแล้วกันไอ้หลุดแล้วกัน เรื่อง detail นะครับก็ถือว่า ขานี่ถือว่าใช้ได้เลยนะอ่ะมีห้านิ้วนะฮะแล้วก็เท้าอันใหญ่ๆอันเดิมเลยนะครับผมก็ไม่ไม่มีการพับข้อต่อนะครับก็คือเป็นก้อนเดียวเลยสำเร็จมาเลยนะครับนี่เห็นไหม รายละเอียดก็ถือว่า ใช้ได้นะฮะใช้ได้ โอเค ก็ไป ทีนี้ครับผมขอบอกจุดที่แม่งโคตรน่ารำคาญของเจ้าตัวนี้เลยนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะของมือสองด้วยหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะฮะ คือมันหลวมมากครับสำหรับใครที่กำลังจะหาตัวนี้มันเล่นหรือเอามาเก็บนะผมแนะนำเลยนะครับว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นสายโมเอ้ยแนะนำเอามาโมให้มันสวยขึ้นให้มันแบบดีขึ้นเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่มาตัดนั่นตัดนี่ถือว่าโอเคเลยแต่ว่าถ้าเป็นสายที่แบบซื้อมาเก็บก็ตั้งเฉยๆอย่าไปขยับมันเยอะเพราะว่าไอตัวเหลืองเนี่ยเออหลุดง่ายมากหลุดง่ายจริงหนวดหนวดเนี่ยหนวดเนี่ยหลุดแบบไม่รู้มันจะหลุดง่ายยังไงอะและที่สำคัญนะผมแบบหงุดหงิดมากเลยอะคือตอนรีวิวแล้วมันหลุดอยู่นั่นแหละอ่ะมึงด้วยไอ้เหี้ยมึงหลุดอีกแล้ว งูคือขามันเนี่ยดูจอยขามันฮะดูจอยขามันมันเล็กมากมากเลยแล้วมันแบบเฮ้ยมันไม่มีการแบบยึดติดหรือว่าการแบบให้มันแน่นอะไรเลยอะคือมันเป็นแบบเป็นจอยเดือยกลมอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นรูเล็กๆเนี่ยแล้วก็แค่นี้เอง คือแบบดูดิ คือไม่เข้าใจว่าตอนนั้นงานเก่าเขาทำไมถึงออกไอเดียมาเป็นอย่างนี้แล้วมันแบบเออมันไม่ดีอ่ะพูดตรงๆว่ามันไม่ดีแล้วมันแบบถ้าใครซื้อตัวนี้มาเล่นนะทำใจเรื่องนี้ไปเลยเพราะว่าการขยับจุดนี้มันแย่มากเลยครับเห็นไหม มันแย่มากจริงแต่ว่าในแง่ร้ายอ่ะมันก็ยังมีสิ่งที่ดีอยู่นะถึงมันจะหลวมนะแต่พอมันได้ยืนตั้งเฉยๆอ่ะเฮ้ยมันสง่ามากแล้วมันค่อนข้างจะสวยมากเลยสำหรับใครที่เป็นแบบช่างทำหรือหัดโมหรือแบบเป็นคนโมเก่งๆนะเฮ้ยผมแนะนำว่าตัวนี้เอาไปโมแม่งสนุกเท่สุดๆอ่ะผมยังคิดจะโมเลยแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่มีอารมณ์ทำ ดูนะหมุนให้ดูรอบหนึ่งนะฮะ อืม ไอเม็ดเหลืองๆไปติดกาวก็ได้นะรำคาญมากเลยถ้าคนแบบอยากได้นะ นี่นะ ถือโอเคนะครับสุดท้ายนี้นะฮะผมรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้ใครถ้าใครชอบ Devil Gundam นะ ควรมีสักตัวหนึ่งอะแต่ถ้าใครเป็นสายโมนะผมแนะนำนะตัวนี้โมสนุกผมคิดเลยว่าตัวเนี้ยน่าจะโมแล้วมันมากนะครับผมโอเคสำหรับรีวิวนี้นะครับก็ประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผมหลังจากนี้ครับ PunPla.G ก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าอย่าหายไปเลยนะครับ PunPla.G ไม่ได้หายไปไหนนะครับถึงแม้ว่าจะลงคลิปช้าก็ตามนะครับผมโอเคสุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับและคลิปหน้าเป็นไงก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ มันขามันเหี้ยจริงๆนะดูดิ